ภาษา อันนี้อาจจะเป็นวิชาการไปสักหน่อย ผมไม่เห็นว่านี่ไงนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเขียนการต่อสู้แบบนี้ แล้วการต่อสู้ที่สำคัญอันหนึ่งใน arc ใน perspective อันนี้ใน arc อันนี้ก็คือ การต่อสู้ระหว่าง อำนาจ และมนุษยภาพ โดยที่ทั้งอำนาจและมนุษยภาพ เปลี่ยนความหมายได้ใน100 ปีที่ผ่านมา ผมคิดจริงๆนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะผมเห็นชื่อหนังสือ เพราะมาฟังวันนี้ ผมนึกถึงว่า patrimonialism democratization จารีตสมัยใหม่ absolute monarchy อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมขมวดลงท้ายว่าประเด็นสำคัญอันหนึ่งคือการต่อสู้ของอำนาจระบอบของอำนาจซึ่งเป็นมรดกของของเก่า ซึ่งไม่ถูกกำกับด้วยฮิริโอตตัปปะและระบอบ morality สมัยเก่าแล้ว กับความพยายามสถาปนามนุษยภาพแบบสมัยใหม่ และหลังสมัยใหม่ นี่พูดให้ขออนุญาตนะผมคิดว่าผมไม่รังเกียจผมไม่รู้สึกผิดด้วยที่พูดวิชาการเรื่องแบบนี้ผมคิดว่าเป็นความจำเป็นนะไม่ว่าคุณจะฟังวันนี้พรุ่งนี้เก็บไว้ฟัง เราเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแม้คนพูดเองผมเองไม่ใช่ผมเข้าใจเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเพียงแต่เพียงการ คิดออกมาดังๆให้พวกเราเอาไปคิดต่อแล้วผมคิดว่า ถ้าผมจะพอจะมีนิสัยบางอย่างซึ่งพอจะมีคุณูปการก็คือ อย่ากลัวการคิดในสิ่งที่คนไม่เข้าใจ อย่ากลัวการที่คนเขาจะว่าว่าเราพูดแล้วเราไม่เข้าใจ อย่ากลัว และอย่า enjoy การพูดแต่สิ่งที่คนไม่เข้าใจ ลงมาติดดิน ตลอดเวลาด้วยในเวลาเดียวกัน ในแง่นี้ก็จะจบแล้วฮะ ผมขอบคุณ อาจารย์มุนิน อาจารย์รณรงค์ ขอบคุณคุณสุรินีอาจารย์ยุติที่ให้เกียรติผมวันนี้ ขอบคุณทุกบทความในเล่มนี้ อย่างที่อาจารย์พงษ์ทองกล่าวแต่ต้นเราอาจจะไม่ทันนึกนะฮะ แทบทุกบทความมันคือส่วนต่อขยายความสนใจของผม งั้นถึงสือเล่มนี้ดูแล้วไม่มีธีม สำหรับผมผมเห็นธีม แต่ผมไม่ปรารถนาจะบังคับให้ทุกคนต้องเห็นธีมเดียวกับผม เพราะสำหรับผมสิ่งเหล่านี้มันคอนเน็กกันหมดอย่างน้อยในตัวเรา เดฟ เชคเฟอร์สทำเรื่อง 112 ชิเนฮุนทำเรื่องการสถาปนา politics ของตู่เจ้าในช่วงสงครามเย็น Tailorism บทนี้ก็ทำเรื่องราวนะแต่วิทยานิพนธ์เขาซึ่งตีพิมพ์ออกมาแล้วมันเป็นการพูดถึง colonial modernity คือสมัยใหม่แบบอาณานิคม ตามที่แสดงออกมาในผังเมืองเชียงใหม่ Space นี่ก็เป็นความสนใจผมใช่ไหม ยิ่งเหลืออาจารย์ธนพลลิ้มอภิชาติ พยายามดูว่าวรรณคดีและวรรณคดีสโมสรสถาปนาสิ่งที่เรียกวรรณคดีที่ดีอย่างไรถึงที่สุดดีไม่ดีพูดยากดีไม่ดีใช้วิธีการไหนฮะด้วยการตีเส้นบอกแค่นี้ดีแค่นี้ไม่ดี เอาก็จริงนั่นคือสยามนะ การนิยามทั้งหมดมาจากการตีเส้น ทั้งเส้นจริงทั้งเส้นในจินตนาการ ในกรณีนี้อาจารย์ธนพล นำไปสู่เส้นจินตนาการด้วยการลาก ใน โลกของวรรณกรรมทั้งหลายว่าอะไรจัดว่าดีอะไรจัดว่าไม่ดี แล้วก็เกิดวรรณคดีสโมสรขึ้นมา อาจารย์ประจักษ์อาจารย์พงษ์ทองพูดถึงการจัดตั้งมวลชนพูดถึงในยุคเปลี่ยนผ่านอันนี้แน่นอนเป็นความสนใจถึงแม้หลายสิบปีในช่วงต้นของคาเรียผมไม่ได้เขียนประเด็นพวกนี้เท่าไหร่ผมมาเขียนประเด็นการเมืองมากขึ้นระยะ10 กว่าปีหลัง ซิสโกแบรดลีย์คนนี้เป็นเหลนของหมอบรัดเลย์ที่เรารู้จักในสังคมไทยนะเขาทำเรื่องภาคใต้ ทำเรื่อง3จังหวัดภาคใต้ อาจารย์สิงห์กับอาจารย์อาทิตย์ ไม่ได้เป็นศิษย์ลูกศิษย์ผมโดยตรง แต่ก็ผมก็ถือว่าต้องขอบคุณ ในแง่ที่เขาสองคนอาจจะเป็นตัวอย่างของการที่ ความคิดและสิ่งที่เราเขียนสิ่งที่ผมเขียนผมพิมพ์เนี่ยพอจะมีคนอ่านหรือมีอิทธิพลสู่นักเรียนรุ่นหลังใน Southeast Asian Study และใน Thai Study ซึ่งเรื่องนี้ก็ ผมไม่มีลูกศิษย์โดยตรงมากมายอย่างอาจารย์ชันวิทย์อย่างอาจารย์ธเนศผมไม่ได้สอนในเมืองไทย แต่เป็นความ บังเอิญหรือความตั้งใจที่ผมไม่ได้เสียดายผมรู้สึกว่าผม พอใจอย่างนี้ นะฮะที่จะสื่อสารสนทนากับผู้คนด้วยความคิดของเรา นะฮะอาจารย์สิงห์อาจารย์อาทิตย์เป็นตัวอย่าง และคงมีอีกหลายคนซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่าต้องเคลมว่ามากมายแค่ไหน นะฮะ ผมกับคุณยุติ บทแนะนำผมซึ่งเขียนตั้งแต่คราวปาฐกถาป่วย ผมบอกแล้วนะชอบมากแล้ววันนี้ก็ต้องบอกอีกทีว่าชอบมากเช่นกัน อาจารย์ยุติเห็นบางอย่างที่ผมเองผมก็รู้สึกตังเงียดแต่ผมไม่ได้คิดขนาดนั้น อาจารย์ยุติเขียนถึงบางอย่างซึ่งผมรู้และผมคิดผมอธิบายอาจารย์ยุติเองด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปในบางประเด็นแต่เป็นประเด็นที่ป่วยการมาพูดในสังคมไทย เพราะกฎอย่างหนึ่งของ บ้านวินิจกูลก็คือห้ามโม้ แล้วผมบอกถึงลูกว่าอะไรก็แล้วแต่ห้ามโม้ บทใครจะโม้หุบปากซะ ภูมิใจในตัวเองได้ มั่นใจในตัวเองได้ นะ และความภูมิใจที่ดีที่สุดที่ผมให้กับลูกผมก็คือบอกเขาว่า not bad นะถ้าเขาได้ยินคำว่า not bad จากผมถือว่าใช้ได้แล้ว ผมว่าที่เหลือก็ไปค้นหาตัวเองเอานะฮะ แน่นอนสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าธีมของหนังสือเล่มนี้มันรวมเหนือตัวผม มันจะเป็นธีมของคนอื่นด้วยหรือไม่ ก็ขออภัยแล้วแต่คนหาเอง ธีมของผมก็คือสิ่งที่ผมพูดตอนรับรางวัลฟุกุโอกะ ผมคิดว่าหอคอยงาช้างกับท้องถนน อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ผู้คนอาจจะไม่เห็น แต่การจะทำงานท้องถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพในฐานะวิชาการ เราต้องกล้าขุดลงไปในทางวิชาการซะจนคนบนท้องถนนอาจจะไม่แคร์ที่จะคิดอย่างเรา หน้าที่นักวิชาการจะมีอะไรล่ะ ถ้าคิดได้แบบเดียวคนท้องถนน ไม่ได้ว่าเขาคิดได้แค่นั้นนะ เขาคิดได้ประเสริฐเลิศ รู้ยุทธวิธีต่างๆ เก่งมาก ซึ่งเราไม่มีทางทำได้ แต่เรามีภารกิจต่างหากออกไป ที่มันเชื่อมโยงตลอดเวลา คือต้องกล้าคิดกล้าตั้งคำถามอย่างที่อาจารย์ยุติทำเมื่อกี้ ไม่ว่าถูกหรือผิด ไม่ว่าคนก็จะตราหน้าว่าตั้งคำถามนั้นทำไมเป็นการดูถูกคุณกุหลาบหรือไม่ ไม่ต้องสนใจ ตั้งคำถามเข้าไป แล้วเรารู้ด้วยในวิญญาณวิญญูชนเองว่าคำถามอะไรสมควรไม่สมควรมากน้อยแค่ไหน จะเดินหน้าไปถึงจุดไหน เราทุกคนมีความเป็นมนุษย์มีวิจารณญาณ ผมคิดว่าหลักของผมง่ายๆอย่างนั้นไอ้ความสนใจศิลปะที่ทำให้ผมอยากเหลือเกินตอนนี้ที่อยากจะคิดแบบไม่เป็นเหตุเป็นผลนี่เป็นความอยากจริงๆนะแต่ผมยังไม่มีความสามารถ นะผมกำลังในโหมดวิธีการคิดแบบใหม่ซึ่งน่าสนใจ ถามว่ามีประโยชน์อะไรกับท้องถนน ผมบอกเลยว่าณวันนี้ผมยังคิดไม่ได้เลยงั้นป่วยการจะบอกผมจะเห็นว่ามีประโยชน์ไง ผมบอกได้แต่ว่า มนุษย์ต้องการสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด มนุษย์ต้องการการเบิกทางไปสู่อะไรที่ใหม่ๆ อะไรที่แปลกๆ ในสิ่งใหม่ๆนั้น100ชิ้น สุดท้ายจะพบว่าสามารถใช้ได้สัก5ชิ้น อีก90ชิ้น 95ชิ้นเนี่ยป่วยการ เสียตังค์เปล่า เสียเวลาเปล่า มนุษย์ก็ต้องทำอย่างนั้นอยู่ดี หน้าที่นักวิชาการคือยอมรับภารกิจการทำอะไรซึ่งไม่เคยมีประโยชน์ด้วย การทำอะไรซึ่งคนอื่นเขาไม่เห็นด้วย ถ้าหากเราไม่ตระหนักถึงหน้าที่อันนี้ คุณกำลัง สละ อภิสิทธิ์สละสิ่งที่สังคมไว้วางใจให้คุณกระทำกล้ากระทำในสิ่งที่สังคมมองไม่เห็น และอาจจะคัดค้านหรือตั้งสงสัย ก็ทำมันไปเงียบๆเถียงนิดหน่อยแล้วลงมือทำต่อไป พูดภาษาที่คนเขาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปทำให้เขาเข้าใจไม่ต้องเรียกร้องเขาเข้าใจถ้าเรามั่นใจในสิ่งที่เราเดินไปข้างหน้านะฮะ commitment ต่อ social justice กับ commitment กับนักวิชาการกับทางวิชาการแม้กระทั่งแบบหอคอยงาช้าง ดำเนินไปด้วยกันได้ และควรดำเนินไปด้วยกันตลอดเวลา วันหนึ่งผมพูดเรื่องบุ้ง2 วันถัดมา ผมไปพูดในงานอาร์ต วันหนึ่งผมพูดเรื่องการเมืองมาผมไปนั่งคุยกับศิลปินเรื่องเวลาไม่ใช่ผมเก่งผมพูดไม่รู้เรื่องเลยวันนั้นต่างคนต่างพูดคนละภาษาหมดเลยเพราะผมก็พูดไม่รู้เรื่องผมยังไม่เข้าใจก็อยู่ดี วันหนึ่ง ผมไปยื่นหนังสือถึงอานนท์ ยื่นหนังสือถึงศาลกรณีอานนท์แสงกลวน วันเสาร์นี้ ผมจะไปพูดที่ Film Archive พูดเรื่องประโยชน์ของ แหล่งเอกสาร ซึ่งไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเลยกับ สิ่งที่อานนท์อุทิศตัว สำหรับผม สำหรับนักวิชาการหลายท่านผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราต้อง รับไว้ด้วยความเต็มใจและทรนงไม่ว่าคนเขาจะเห็นหรือไม่ เพราะนั่นคืออภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ไม่ได้ว่าเราเกิดมามีอภิสิทธิ์แต่ว่าเป็นสิ่งที่สังคมมอบหมายให้เราทำแล้วเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุด นะ สักวันหนึ่ง สิ่งที่มันรวมกันอยู่ในหัวของผมผมคิดว่าสักวันหนึ่งมันจะปรากฏออกมา บ้าง อาจจะไร้ประโยชน์บ้าง แต่นี่แหละคือ มนุษยภาพ ที่นักวิชาการ อย่างผมปรารถนา และก็มนุษยภาพแบบที่ ผมเลิกเรียกตัวเองว่าเป็น activist แล้วนะแต่ผมกลับมาสนใจงานสนใจการเมืองไทยมากขึ้นสัก10 ปีหลังในหลังรัฐประหารเนี่ย แล้วผมคิดว่าสองขาที่ยืนอยู่อย่างนี้อย่างที่ในคำนำเขากล่าวไว้เนี่ยข้างหนึ่ง ผมแคร์กับความเปลี่ยนแปลงในวงวิชาการมากรวมทั้งวิชาการโดยเฉพาะวิชาการหอคอยงาช้างผมแคร์มากการเถียงกันเรื่องทฤษฎีการเถียงกันเรื่องพวกนี้สนุกมาก อีกด้านหนึ่ง ผมแคร์นะ ว่าทำไมคุณไม่ถอดตัวอานนท์ ผมแคร์นะว่าคุณยังไม่ได้ตอบ พ่อแม่ของบุ้งเลย
ใช่
เราต้องแคร์ว่าทำไมคนอีกตั้งหลายสิบคนยังไม่มีการไต่สวนการตายและรัฐบาลไม่ยอมเปิดเผยแม้ในการไต่สวนการสอบสวนของคอป มนุษยภาพคือความสามารถในการทำที่สิ่งที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวเนื่องกันและต่อเนื่องกันได้ด้วยกันหลายๆอย่าง และผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถทำอันนี้ได้ทั้งนั้น ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ธงชัยมากนะคะ มีคนยกมือนะคะมี